กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับพระครูปลัดธีระหรือว่าพระปีนเสาไฟที่ได้เดินทางไปออกรายการทางช่อง 8 หลังจบรายการพระครูปลัดธีระได้เกิดเหตุนะครับมีชาย 3 คนบุกไปกระโดดถีบพระครูปลัดจนล้มหน้าคะมำเลยทีเดียวเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับพระครูปลัดธีระได้เดินทางไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่ทางช่อง 8 นะครับและขณะที่กำลังเดินทางกลับนั้นพระครูปลัดธีระเนี่ยเดินทางออกมานอกอาคารของตึก RS ครับและกำลังจะไปขึ้นแท็กซี่ได้ถูกชายฉกรรจ์เดินมากระโดดถีบกลางหลังอย่างแรงจนทำให้พระครูปลัดธีระร่างรอยกระเด็นถลายไปกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บโดยรายการลุยชนข่าวทางช่อง 8 นะครับได้มีการนำคลิปมาเผยแพร่ซึ่งเป็นคลิปกล้องวงจรปิดครับพบว่ามีชายฉกรรจ์ 3 คนกระจายกันเดินไปอยู่ในทั้งอาคารและหน้าอาคาร RS คล้ายกับการดักรอเมื่อพระครูปลัดธีระเดินออกมานอกอาคารหนึ่งในนั้นครับเป็นชายที่สวมเชิ้ตสีขาวและก็สวมหมวกแก๊ปสีแดงซึ่งเดินอยู่ในอาคารได้เดินตามหลังออกมาก่อนตรงดิ่งเข้าไปกระโดดถีบกลางหลังของพระครูปลัดธีระทันทีแล้วพากันเดินไปขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่หลบหนีไป ล่าสุดครับพระครูปลัดธีระเองได้ไปแจ้งความไว้ที่สน.บางเขนครับแล้วก็จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดีด้านฝ่ายสืบสวนสอบสวนสน.บางเขนนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยพระครูปลัดธีระครับระบุว่าอาตมาเนี่ยมาออกรายการก็เสร็จประมาณ 4 โมงเย็นก็เดินลงจากตึกแล้วก็ไปซื้อน้ำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เดินตามจากนั้นก็เรียกรถแท็กซี่มาจอดด้านหน้าอาคารในจุดจอดรับส่งตอนที่ไปซื้อน้ำพบว่าชายทั้ง3คนที่ก่อเหตุก็เดินสวนมาพร้อมทั้งสบตากับอาตมาโดยพบว่าทั้ง3คนนี้เดินออกมาจากข้างนอกอาคารคนที่มาทำร้ายร่างกายอาตมานั้นค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อสีขาวใส่หมวกสีแดงจังหวะที่อาตมากำลังจะเดินขึ้นรถแท็กซี่มันก็กระโดดถีบมาจากข้างหลังเลยไอเราก็ล้มหน้าคะมำไปศอกถลอกบาดเจ็บที่ศอกส่วนด้านหลังที่โดนถีบก็น่าจะหนักเรียกว่าเห็นดาวเห็นเดือนพร้อมทั้งมีอาการหายใจติดขัดจากนั้นครับเขาก็เดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอเราก็ตะโกนบอกรปภ.ให้ช่วยจับตัวหน่อยก็ไม่มีใครช่วยทำเฉยหมดเลยเราก็ยืนดูเห็นมันวิ่งออกไปแล้วก็มีรถมารับไป หลังเกิดเหตุจึงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและมาแจ้งความดำเนินคดีเพราะถือว่าเหตุการณ์นี้บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายในตึกเป็นเหตุอุกอาจเกิดขึ้นในเวลากลางวันต่อหน้าสาธารณชนเหมือนกับการท้าทายเราว่ากูจะทำมึงที่ไหนก็ได้
<coughs> วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะขณะนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะฮะ ก็มาออกรายการนะคนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง 8 นะครับก็มีเบียร์คนตื่นกระโถนแล้วก็มี โยมจตุรงค์นะฮะ หลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ นะทางช่อง 8 พอลงมานะครับ จะขึ้นรถแท็กซี่ ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์ 3 คนนะครับ เข้ามาด้านหลังนะฮะ มา น่าจะกระโดดถีบอาตมานะ จนล้มนะฮะ <laughs> ล้มไปที่พื้นเลยนะฮะนี่แผลข้อศอกที่ล้มไปนะฮะก็เล่นเอาจุกเหมือนกันนะฮะ นะฮะต่อหน้าผู้คนนะฮะต่อหน้ารปภ.ต่อหน้า เนี่ยตึกเนี่ยช่อง RS นะครับที่ละโหฐานนะฮะกลางวันแสกๆนะครับ เนี่ยกลุ่มชาย3คนนี้